วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตรงกับวันขึ้นห้าค่ำเดือนสาม วันศุกร์ ทุกวันนี้ก็นั่งดู นั่งดู คือตาทำหน้าที่นั่งดู ดูอะไรดูข่าว จากโซเชียล โทรศัพท์มือถือนี่แหละ ก็นั่งดูข่าว สารพัดสารเพ ก็มีทั้งเรื่องดี น่ายกย่องสรรเสริญ แล้วก็มีทั้งเรื่องที่ไม่ดี ที่ปรากฏชัดแก่การสัมผัสสัมพันธ์ทางด้านสายตา เพราะว่าตาคู่กับรูป ไม่พอก็สัมผัสสัมพันธ์กับทางหูนะหูไม่ได้เป็นคู่ของกับคู่กับเสียง ที่มีธรรมะเป็นภาษาบาลีพูดไว้ว่าสรายตนะสรายตนัง นะ ที่มีคำสวดอยู่ในปฏิจจสมุปบาท สรายตนังสรายตนะปัจจยา การสัมผัสทั้งอายตนะภายนอกและอายตนะภายใน อายตนะภายนอกก็คือรูปรสกลิ่นเสียง อายตนะภายในก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ สัมผัสสัมพันธ์กัน เราจะเรียกตามหลักสูตรที่เราเรียนว่าอายตนะอายตนะ ถ้าอยู่ในบทสวดปฏิจจสมุปบาทก็คือสรายตนังสรายตนะปัจจยา เมื่อวานนี้ก็พูดถึงเรื่องสังฆกรรมเรื่องพระธรรมวินัย ก็มีความหวังอยู่ว่า พระพุทธศาสนายังมีความ เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปด้วยเทคโนโลยี เทคโนโลยีกับสัจธรรม หรือธรรมะ ดูแล้วก็ จะต้องอาศัยซึ่งกันและกันแล้วล่ะ อาศัยเทคโนโลยีเครื่องสื่อสารเป็นการประกาศธรรม เหมือนกับผู้รู้ทุกคนครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ทำที่ใช้กันอยู่นี่แหละ ทุกวันนี้ก็มีทั้ง ฝ่ายทุกฝ่ายก็ใช้โทรศัพท์สื่อสาร ตามเหตุการณ์ทันเวลา ทั้งฝ่ายพระมหานิกายฝ่ายพระธรรมยุทธ์ทั้งประเทศไหนๆก็แล้วแต่ ก็ใช้โทรศัพท์กันหมดแล้วเพื่อสื่อสาร เรียกว่าเป็นความชั่วหรือความดีล่ะ ก็ยังไม่เรียกว่าชั่วก็ยังไม่เรียกว่าดีถ้าใช้ไปในทางที่ดีก็เป็นเรื่องดี ถ้าใช้ไปทางที่ชั่วมันก็ชั่ว เหมือนกับความรู้ของคนน่ะใช้ไปในทางที่ดีก็ดี ใช้ไปในทางที่ชั่วมันก็ชั่ว จิตใจนี่ก็เหมือนกันถ้าให้มันคิดไปชั่วมันก็คิดชั่วนะให้มันคิดดีก็คิดดี เหมือนกับมีด หรือปืนไป ไปใช้ในทางที่ดีไม่ทำร้ายใครก็ไม่เดือดร้อนก็เก็บไว้เฉยๆก็เหมือนหลวงปู่ดุลท่านเคยพูดไว้นะ ยุคสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่คู่สนทนากับหลวงปู่แหวน บ้าง ก็พูดไว้ว่า มีคนถามปู่ดุลว่า หลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่ยังมีกิเลสใช่ไหมหรือเขาว่าหลวงปู่นี่เป็นพระอริยะบุคคล เขาว่าหลวงปู่ไม่ได้พูด พูดไม่ได้ หรือพูดได้ก็แล้วแต่พูดได้ไม่ได้ก็ตาม ก็ไม่จำเป็นจะต้องพูด ว่าเป็นพระอริยะหรือไม่อริยะ อริยะจริงๆก็ไม่พูดหรอก ดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพูดที่ไหนว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้า แต่ผู้รู้ตามเห็นเอง ผู้รู้ตามรู้เอง ด้วยกิริยาด้วยถ้อยคำ ด้วยเหตุผลของธรรม ด้วยเหตุผลตามความเป็นจริงผู้ฟังย่อมเข้าใจตามเอง นั่นก็คือไม่ขัดต่อหลัก สัจธรรมความเป็นจริง ความจริงในชีวิตก็คือเรื่องตายเรื่องแก่เรื่องเจ็บเนี่ยมีจริงไหมจริง เห็นไหมคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อความเป็นจริงมันมีอยู่อย่างนี้ ก็ให้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อเห็นตามความเป็นจริงรู้เท่ารู้ทันรู้ตามความเป็นจริง จิตเนี่ยเมื่อมีปัญญากับการรู้ความเป็นจริงแล้ว มันก็จะละมันก็จะวางมันเอง เมื่อละแล้ววางแล้วในจิตนั้นก็ไม่มี อัตตาตัวตน นี่รู้แล้วใช่ไหมว่าจิตว่าง คือว่างจาก กิเลสคือว่างจากอัตตาตัวตนการยึดติดถือมั่น แต่ก็ใช้อยู่นั่นแหละชีวิตนะใช้อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวพันเกี่ยวเนื่อง แต่ใช้แบบ ไม่ได้บ้าในการใช้ไม่ได้ใช้แบบ โง่งมงายหมกมุ่น ไม่ได้ใช้แบบ เย่อหยิ่งจองหองไม่ได้ใช้เพื่อไปทำลายทำร้ายใคร สิ่งต่างๆสิ่งแวดล้อมต่างๆมีเครื่อง มือสื่อสารเป็นต้นก็ไม่ได้ใช้ไปทำร้ายใครไม่ได้ใช้ไป ทางด้านมิจฉาชีพไม่ได้ใช้ไปทางด้าน หลอกลวง ใช้ไปทางด้านการกุศล จิตที่ ฝึกดีและจิตที่รู้ดีแล้วก็จะไปในทางที่ดีแบบนี้ก็เป็นบุญนะเพราะ ไปในทางที่ดี เป็นไปทางด้านการสงเคราะห์ช่วยเหลือ ก็เป็นบุญ เป็นบุญยังไงก็ก็ไม่ต้องบอกก็ได้มั้งคนทำบุญทำความดีได้รู้เองก็แล้วกัน อย่างน้อยก็ได้ลิ้มรสพระธรรมก็คือมีความสุข มีความดีใจ มีความสุขมีความดีใจมีความประทับใจกับการทำความดี เห็นคนอื่นเขามีความสุขเห็นคนอื่นเขาพ้นจากความทุกข์ สิ่งที่ตอบรับภายในใจเลยก็คือ ความอิ่มเอิบปีติ นั่นคือผลลัพธ์จากการทำความดี ที่เราเรียกว่าทำบุญ อันนี้อันนี้คือธรรม แต่เรื่องวินัยของพระเนี่ย มี ที่เขาเรียกว่าสังฆกรรมก็ดีเรียกว่าวินัยกรรมก็ดี เรียกว่าข้อวัดปฏิบัติก็ดี ก็ใครเป็นผู้เรียบเรียงก็คือผู้รู้คณาจารย์ผู้ศึกษา ผู้เข้าใจผู้ผู้แตกฉานในธรรม จากที่ท่านเคยไปศึกษากันมาก่อนและท่านก็รู้และเข้าใจ เช่นท่านศึกษาเรื่องศีลศึกษาเรื่องสมาธิท่านศึกษาเรื่องปัญญาวิปัสสนา สมถะแล้วท่านก็มาเล่าให้เราฟัง ให้ให้เราเนี่ยทำความเข้าใจตาม แล้วก็ทำหน้าที่ของมนุษย์เหมือนกันก็คือเผยแผ่ธรรมประกาศธรรมประกาศศาสนาต่อไป นะก็หมดเวลาเวลาหมดอีกแล้วแค่นี้ก่อนนะโอกาสหน้าฟังกันใหม่ เรื่อง สังฆกรรมธรรมวินัยเรื่องศีล เรื่องคำสอนในศาสนาต่อไปจะได้กล่าวถึงองค์ประกอบของศาสนาสำหรับวันนี้ขอเพียงแค่นี้ก่อนในเวลาการ กล่าวธรรมะ เจริญในธรรม สาธุ